มหกรรมวิชาการ 50 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี SRU Open House ระหว่างวันที่ 28-30 สิงหาคม 2566 ณ หอประชุมวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มาสัมผัสแรงบันดาลใจแห่งการเรียนรู้ในวันวิชาการ พบกับ Key Speaker ชั้นนำ 28 สิงหาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา หัวข้อ คุณลักษณะครูไทยในอนาคต โดยคุณอัมพร พินาสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา หัวข้อ 50 ปีราชภัฏ 5 ทศวรรษการเมืองไทย การเมือง ความหวัง และพลังของคนรุ่นใหม่ สู่การเปลี่ยนผ่านสังคมการเมืองที่เป็นอารยะประชาธิปไตย โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวานฤมิตกุล อดีตรองอธิการบดีฝ่ายความยั่งยืน และบริหารศูนย์รังสิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 29 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา หัวข้อ Happy Money Happy Work Life สร้างความมั่นคงทางการเงินวัยเริ่มทำงาน โดยคุณทัศพลทิพย์วีรกุล และคุณปรีชามานพ ผู้แนะนำการลงทุน และเจ้าของเพจ Salary Investor เวลา 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา หัวข้อความสำคัญของเทคโนโลยีในอนาคตกับการศึกษาไทย โดยศาสตราจารย์ดร.สุชัชวี สุวรรณศักดิ์ อดีตอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง และอดีตประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย เวลา 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หัวข้อเรียนมหาวิทยาลัยอย่างไรให้มีความสุข โดยนายแพทย์เจตภัทรทวีโภคา แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์ฉุกเฉิน แพทย์หญิงภัทรพรปานดี แพทย์ชำนาญการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคใต้ คุณเอกวัฒน์บุญเฟื่อง พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลสวนสรานรม และอาจารย์มนทาสายทานวานิชกุล อาจารย์คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี วันที่ 30 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา หัวข้อ การเดินทางและเสียงเพลง อุตสาหกรรมบันเทิง และแรงขับเคลื่อนสำคัญของการท่องเที่ยวไทย โดยคุณอภิวัฒน์พงษ์วาท ศิลปินนักร้องนำวง ETC
เวลา 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา หัวข้อเส้นทางแห่งความสำเร็จของมหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี โดยคุณมีศักดิ์ ภักดีคง อธิบดีกรมประมง และศิษย์เก่าบัณฑิตวิทยาลัย พร้อมทั้งกิจกรรมต่างๆ จากคณะสาขาต่างๆ กว่า 50 หลักสูตร 28-30 สิงหาคมนี้ เตรียมเอกสารยื่นสมัคร และเลือกคณะที่ใช่ สาขาที่ชอบ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี
มหกรรมวิชาการ 50 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี SRU Open House ระหว่างวันที่ 28-30 สิงหาคม 2566 ณ หอประชุมวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มาสัมผัสแรงบันดาลใจแห่งการเรียนรู้ โดยการนำเสนอเทคโนโลยี Virtual Reality งานมหกรรมวิชาการ 50 ปี มรส และการแสดงนิทรรศการเสมือนจริงในโลก จักรวาลนฤมิต ดำเนินการผลิตและพัฒนาโดย ศูนย์นวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ รายละเอียดเพิ่มเติม https://openhouse.sru.ac.th เพราะความรู้ใหม่เกิดขึ้นในทุกๆวัน การเรียนรู้ตลอดชีวิตจึงเป็นทักษะที่สำคัญที่จะช่วยเราก้าวทันโลกที่ไม่หยุดนิ่ง อีกทั้งเพิ่มพูนความรู้ เพิ่มโอกาสในการทำงาน มีความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จ โดยการเรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ต คนทุก